สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนก่อนอื่นนะคะ เรามาทักทายและสวัสดีกันเป็นตามแบบฉบับของโรงเรียนกรุณาศึกษาของเรากันก่อนนะคะทำยังไงเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เด็กๆพูดแล้วก็ทำตามคุณครูนะคะ เท้าชิด มือพนม ก้มศีรษะ สวัสดีค่ะ เด็กๆถ้าเป็นคุณครูก็จะบอกเด็กๆว่าสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ส่วนเด็กๆก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูกวางนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเกมการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล 2 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมเกมการศึกษาของเรา คุณครูจะพาเด็กๆมาทำชุดบันทึกร่องรอยนะคะทีนี้เด็กๆเตรียมบันทึกร่องรอยกันไว้หรือยังเอ่ยบางคนนะคะคุณครูอาจจะเคยพาทำในเกมการศึกษาหน้า 50 มาแล้ว ทีนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆทำในหน่วยที่ 7 นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาของเราวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำหน่วยที่ 7 เด็กน้อยมารยาทงามหน้า 49เปิดมาแล้วเด็กๆจะเจออะไรคะ นี่ไง เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีแต่รูปอะไรคะ รูปปาก ไม่รู้ว่ามีปากใครบ้าง เต็มหน้ากระดาษไปหมดเลยทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันนับหน่อยว่าจำนวนปากเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ในแต่ละช่อง แล้วก็ถ้านำปากมารวมกันจะได้เท่าไหร่ให้เด็กๆเขียนในเครื่องหมายในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เขียนคำตอบให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่นข้อที่ 1 เขาบอกว่าดีใจจังมีปากอยู่ 22 แล้วก็บวกด้วย 4 จะเท่ากับเท่าไหร่ฝั่งนี้มีปาก 22 แล้วใช่ไหมคะในกรอบนี้ ทีนี้ดีใจจังก็เลยมีปากเพิ่มมาอีก 4 เรามานับรวมกันเลยค่ะเด็กๆ นับไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ 22 23 24 25 26 เพราะฉะนั้นปากฝั่งนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 22 บวก 4 ก็จะเป็น 26 นั่นเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้ข้อ 2 เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงต้องพูดคำว่าสวัสดีค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายต้องพูดคำว่าสวัสดีครับ เห็นไหมคะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูนับดูสิคะว่ามีปากฝั่งนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆพอจะรู้คำตอบไหมคะว่ามีเท่าไหร่เอ่ย เด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ลองนับกันดูซิ แล้วลองดูซิว่าจะได้คำตอบเท่ากับเหมือนกับคุณครูไหม จะได้คำตอบเท่ากันไหมนะ คำตอบของเราก็คือ 25 นั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ เห็นไหม ฝั่งนี้มีปากอยู่ทั้งหมด 3 ทีนี้ 25 บวกฝั่งนี้อีก 3 เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามานับเพิ่มเลยค่ะเด็กๆ 25 แล้วก็ 26 27 28 เด็กๆเขียนเลข 28 เขียนยังไงคะ เลข 2 กับเลข 8 แบบนี้นะคะ ต่อไปคนนี้เขาบอกว่าข้อที่ 3 เนี่ยพื้นหลังสีเขียวเขาบอกว่าไม่ชอบเลย ทำไมถึงไม่ชอบเลย เพราะว่าไม่ชอบเลยที่ไม่ได้มาเจอเพื่อนๆ ไม่ได้มาเจอคุณครูเนาะ ก็เลยบอกว่าไม่ชอบเลย อยากมาเจอคุณครู เด็กๆที่อยู่ทางบ้านคิดถึงคุณครูไหมคะ คุณครูทุกท่านที่อยู่โรงเรียนเนี่ยคุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลย เรามาลองนับโจทย์ข้อที่ 3 ดูซิว่าปากมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวข้อนี้เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 นั่นเองค่ะ 21 ก็คือมีเลข 2 กับเลข 1 นะคะ แล้วปากฝั่งขวามือมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 มานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 มีอยู่ 7 เด็กๆก็เขียนเลข 7 ลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้คำตอบของเรา 21 ฝั่งนี้มีอยู่ 21 แล้วใช่ไหม เรามานับรวมกันเลยว่าเราจะได้คำตอบเท่าไหร่ 22 23 24 25 26 27 แล้วก็ 28 ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย 21 บวก 7 เท่ากับ 28 นั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้คำตอบเหมือนคุณครูไหม ถ้าได้แล้วแปลว่าเด็กๆเก่งแล้วก็เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูขอปรบมือให้เลย เยี่ยมมากๆนะคะเด็กๆทีนี้จบจากหน้า 49 เปิดหน้าต่อไป หน้าต่อไปจะเป็นหน้าที่ 50 นะคะ คุณครูได้ลงในกิจกรรมเกมการศึกษาลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้ ทีนี้หน้าที่ 51 เขาให้เด็กๆโยงเส้นคู่พยัญชนะ ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย คอคนนั่นเอง ให้สัมพันธ์กับสระนะคะ แล้วเราก็จะฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน เด็กๆเขียนตามคุณครูนะ คออิ คิ คออึ คึ คออะคะ คออุ คุ คออู คู คออาคา คออือคือ คออีคี แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาตามหาเพื่อนกันดีกว่า เพื่อนสระอยู่ไหนเอ่ย คำแรกค่ะ คออะคะ คออาคา คออิคิ คออีคี คออึคึ คออือคือ คออุคุ คำสุดท้าย คออูคู เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านกันนะคะ คำแบบ คำสระของเราง่ายนิดเดียวเอง เด็กๆไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านเก่งๆนะ เปิดต่อไปหน้าที่ 52 เลยค่ะ หน้านี้เด็กๆเห็นไหม อะไรคุ้นๆเอ่ย มารยาทงาม ท่านี้คือท่าการนั่งนะคะ ก็จะมีท่านั่งพับเพียบนั่งบนเก้าอี้แล้วก็นั่งบนโต๊ะ แต่ว่าโต๊ะนี้คือโต๊ะแคร่นะคะ ไม่ใช่โต๊ะเรียนหนังสือนะเด็กๆนะ เด็กๆต้องนั่งให้ถูกที่แล้วก็ต้องนั่งให้สวยงาม เรามาดูซิว่าอันเนี้ยเขาให้เราทำอะไร เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับเงาสะท้อนนะคะในหน้า 52 ตัวอย่างเหมือนตัวอย่างเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อ 1 กันเลยนะคะเด็กๆ ข้อ 1 เด็กผู้หญิง 1 คนนั่งถักเปีย เขาถักเปียอยู่ผมของเขาคือผมเปียมัดสองข้างเลย แล้วเด็กคนนี้เขาก็นั่งพับเพียบเรียบร้อย เขาทำอะไรอยู่คะ มือของเขาเห็นไหมในตัวอย่าง มือเด็กคนนี้เขาทำอะไรอยู่ลูก ดูมือของเขาสิ เราสังเกตว่ามือของเขาทำอะไรอยู่คะ มือของเขากำลัง จับมือประสานกัน เด็กๆเห็นคำตอบหรือยังเอ่ย นี่ไงคะ ขอไข่ เขาทำท่าเหมือนกันเลยเห็นไหม ทีนี้เด็กๆไปดูข้อที่2กันเลยค่ะ เด็กผู้ชายเขากำลังนั่งบนเก้าอี้ แล้วสังเกตมือของเขาสิว่า มือเขาทำอะไรอยู่ เด็กๆเห็นไหม เห็นแล้วเรากากบาทเลยค่ะ มือของเขานั่ง เขากำลังนั่งบนเก้าอี้แล้วก็มือผสานข้างลำตัว ต่อไปข้อที่3 เด็กนั่งบนแคร่นะคะ ข้อที่3 เด็กใส่ชุดนักเรียน เด็กผู้หญิงนั่งบนแคร่อยู่ แต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตได้จากอะไรลูก ผมจุกของเขาตรงนี้นี่เองนะคะ ผมจุกของเขามีอยู่แค่ข้างเดียว เพราะฉะนั้นภาพนี้เราก็ตอบ อะไรคะ กอไก่ เด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลย เรื่องนี้ง่ายมากๆเลย ต่อไปค่ะเด็กๆ มารยาทเรื่องการยืน คุณครูเคยพาเด็กๆอ่านคำศัพท์หน้านี้ไปแล้ว แต่ว่าเด็กน้อยมารยาทงาม ในเรื่องที่3หน้า53 คุณครูจะพาเด็กๆมา เรียงลำดับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร C แล้วให้เด็กๆฝึกเสียงอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ คำแรก C U P คัพ ถ้วย คัพ ถ้วย C U P นะคะ เขียนตามคุณครูเลย คำต่อไปค่ะ C A R คารถยนต์ คารถยนต์ C A R อย่าลืมนะคะ ไปฝึกท่องมานะคะเด็กๆ คำสุดท้ายเมียวเมียวอะไรเอ่ย แมวนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษ เด็กๆจำได้ไหมมีตัวอะไรบ้าง C A T cat แปลว่าแมว cat แมวนะคะ จบจากหน้านี้แล้วเด็กๆคุณครูหวังว่าเด็กๆน่าจะได้คำศัพท์เพิ่มไปอีก3คำนะคะ คำแรก cup ถ้วย car รถยนต์ คำสุดท้าย cat แปลว่าแมวนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่54นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมว่าหน้าที่ 54 มารยาทเรื่องการยืน เขายืนทำอะไรอยู่คะเด็กๆ ยืนส่องกระจกทีนี้เรามาสังเกตกันว่าเวลายืน เขาหันหน้าไปแล้ว เวลามองในกระจก เด็กๆที่มีกระจกอาจจะลองยืนแล้วก็ทำตามดูก็ได้นะคะ เด็กๆจะรู้คำตอบเลย โดยข้อแรกนะคะ เรามีฝั่งข้างบนจะมีตัวอย่างเด็กที่ใส่ชุดนักเรียนสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเสื้อกล้ามชุดเอื้อมนะคะ เป็นชุดสีน้ำเงินของเขาเนี่ย เขาก็มีตัวอย่างให้เราดูแล้ว ทีนี้เด็กๆมาฝึกทำไปพร้อมคุณครูกันเลย ข้อแรกนะคะ เป็นคุณตาหรือคุณปู่ยืนถือไม้เท้า เอ๊ะ แต่ทำไมกอไก่กับขอไข่ถึงยืนถือไม้เท้าเหมือนกัน จุดที่เด็กๆจะสังเกตได้ก็คือ เขาถือไม้เท้า ฝั่งซ้ายมือหรือขวามือนั่นเอง เด็กๆพอจะคิดภาพออกหรือยังคะ นี่ไง ไม้เท้าอยู่ฝั่งนี้นะคะเด็กๆ ฝั่งซ้ายมือของเด็กๆ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อนี้ก็คืออะไรคะ กอไก่นั่นเองค่ะ กากบาทลงไปเลย ข้อต่อไปข้อที่2นะคะเด็กๆ เด็กผู้ชายคนนี้เขายืนอยู่แล้วเขาก็พายกระเป๋าสะพายกระเป๋ามาด้านข้าง เขาสะพายไปด้านไหนคะ กอไก่หรือขอไข่คะ เด็กๆรู้แล้ว กาไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ นี่ไง ขอไข่นะคะเด็กๆ ต่อไปข้ออะไรคะ คอควายไม่ใช่คอควายนะคะ เป็นข้อที่3คุณครูพูดผิดขอโทษด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะเด็กๆ เด็กเขาคนนี้เขามีอาชีพอะไรนะ เป็นอะไร เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรคะ เขาเป็นตำรวจนั่นเอง ตำรวจบอกว่าหยุดก่อน ยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็เอามือไขว้หลัง เขายกมือข้างไหนคะเด็กๆ ดูซิกอไก่หรือขอไข่เอ่ย ได้คำตอบแล้วกาเลยค่ะ กอไก่นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 55 ทีนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเลขนะคะเด็กๆ ตัวอย่างมีให้แล้ว 13 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 25 นั่นเอง คำตอบข้อนี้ง่ายมากๆเลย คำตอบของเรานะคะ เราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วย วันนี้คุณครูจะพาน้องๆนะคะ เดินทางไปหาแม่ โดยถ้าเราจะเดินทางไปหาคุณแม่ได้ เราต้องตอบคำถามจากการบวกเลขให้ได้ก่อนนะคะ จากการรวมภาพ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ เขาบอกว่า 22 บวก 6 แล้วก็มีขีดเส้นใต้ให้เราเติม อันดับแรกภาพข้างบนนี้มีอยู่ 2 ใช่ไหมคะเด็กๆ เรามานับต่อกันเป็น 3 4 5 6 7 8 มีอยู่ 8 เราก็เขียนเลข 8 นะคะ ใส่ลงไป แล้วฝั่งข้างหน้ามีเท่าไหร่ลูก 1 2 มีอยู่ 2 เราก็ใส่เลข 2 ลงไป เพราะฉะนั้น 22 บวก 6 ก็เท่ากับ 28 นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป เราเจอแล้ว นี่ไง เรามาลากเส้นกันเลย 28 ตืด ตรงนี้นี่เองค่ะ ต่อไป 21 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ เรามานับกันเลยค่ะ ข้างบนมีอยู่ 1 2 3 4 เราก็เขียนเลข 4 ใส่ลงไปนะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง ต่อไปข้างหน้ามีอยู่เท่าไหร่คะ 1 2 เราก็ใส่ 2 คำตอบข้อนี้คือ 24 นะคะเด็กๆ 21 บวก 3 เท่ากับ 24 เจอเลข 24 แล้วเราก็ลากไปหาคุณแม่เลย ข้อสุดท้ายของหน้า 55 แล้วนะคะ เด็กๆ สู้ๆ แล้วก็ทำไปพร้อมกันนะคะ 14 บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเริ่มจากฝั่งขวามือของเด็กๆก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอยู่ 9 เราก็ใส่เลข 9 ลงไป ทีนี้ฝั่งนี้ 1 บวก 1 เป็น 2 เป็นเลข 29 นะคะ ทีนี้เด็กๆเจอแล้วก็ลากเส้นเลย 29 ชัยโย น้องๆเดินทางไปหาคุณแม่ได้แล้ว เพราะว่าเด็กๆช่วยกันตามหาตัวเลขมาเติมนะคะ สุดยอดมากๆเลย เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายของหน่วยที่ 7 เด็กน้อยมารยาทงาม มารยาทของการรับส่งของนั่นเองนะคะ หน้านี้ เรามาดูตัวอย่างกันเลย เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับการรับส่งของที่สะท้อนอยู่ในน้ำให้สัมพันธ์กับภาพแรกนะคะเด็กๆ ข้อหนึ่ง คุณครูยื่นลูกบอลลูกฟุตบอลให้กับเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมว่ามีอะไรที่ ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยระหว่างกอไก่กับขอไข่ ให้เด็กๆดูคุณครูกับนักเรียนนะคะว่าคุณครูยืนอยู่ฝั่งไหนระหว่างกอไก่กับขอไข่ ภาพไหนที่ถูกต้อง ได้คำตอบแล้ว กากบาทไปพร้อมกันเลยค่ะ ขอไข่นะคะ เพราะว่าคุณครูยืนอยู่ฝั่งซ้าย นักเรียนยืนอยู่ฝั่งขวามือนั่นเอง ต่อไป ว้าย คุณตำรวจเอาขนมมาฝากเด็กๆ เด็กนักเรียนยืนอยู่ฝั่งไหนคะ ซ้ายหรือขวาลูก เด็กนักเรียนยืนอยู่ฝั่งซ้ายมือนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ขอไข่ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย ทีนี้ ข้อนี้ ข้อที่ 3 จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึง แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอน เพราะว่าเด็กๆอนุบาล 2 เก่งทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 3 สามเณร เด็กคนนี้ถอดรองเท้าอยู่แล้วก็กำลังตักบาตรนะคะ เขากำลังตักบาตรอยู่เลย ทีนี้เด็กคนนี้เขาเอามือวางไว้ที่ไหนลูก เขามือวางไว้ที่ไหนคะ เด็กๆพอจะรู้ไหม เขายื่นมือไปใส่บาตรนะคะ ให้กับพระ ทีนี้มือข้างที่ยื่นคือมือข้างไหน เด็กๆรู้ไหม ติ๊กตอก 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 พอจะรู้ไหมคะเด็กๆ สังเกตจากเด็กคนนี้เขายื่นมือข้างที่อยู่ข้างนอกออกไปนะคะ ข้างนอกก็คือข้างนอกภาพนะลูกนะ มือข้างที่อยู่ข้างในภาพเขาก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นภาพนี้ตอบ ขอไข่ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปนี้ก็จบลงไปวันนี้คุณครูฝากเด็กๆนิดนึงนะคะ ใครที่ทำเด็กน้อยมารยาทงามหน่วยที่ 7 เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเก็บหนังสือร่องรอย แล้วก็หนังสือคัดลายมือกลับไว้ไปทำหน่วยต่อไปนะคะ เป็นโครงงานนะคะ อย่าเพิ่งนำมาส่งนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เรียนในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ใครที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมโชว์ผลงานการทำการบ้านที่ตัวเองทำเสร็จ ส่งมาเป็นรูปภาพตอนที่เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ